ครับวันนี้เราก็มานะครับผมสมาชิกบอกว่าน้ำไม่ไหลครับผม ไฟก็ไม่ดังแต๊ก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 แล้วก็มาดูนะครับผมแล้วก็เปิดออกมาแล้วเนาะก็เป็นถ่าน ตามท้องตลาดเนาะมันใช้ได้ไม่นานเนาะสาม สูงสุดก็สามเดือนเนาะครับผมครับพวกสีออกเขียวๆเนาะ เนชั่นแนลกับสีดำครับผม ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ก่อนเอาใส่แล้วก็ล้างขี้เกลือออกด้วยครับผมใช้น้ำร้อนนะครับผม หาแก้วกดน้ำร้อนใส่นะครับแล้วก็ใช้แปรงนะครับผมแปรงแปรงสีฟันเก่าๆเนาะครับผมขัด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 เนาะเอาแปรงจุ่มน้ำร้อนแล้วก็ไปขัดขัดขัดตรงขี้เกลือนะครับผม เมื่อขัดแล้วรู้สึกมันจะออกแล้วเนาะแล้วก็ หาเช็ดชู่มาเช็ดซับให้มันแห้งเนาะครับผมครับ ใช้เช็ดชู่ซับในร่องเนาะครับผม สี่ร่องเนาะครับให้มันแห้ง ซับแล้วก็ดึงขึ้นครับผมพอ พอซับเสร็จแห้งเสร็จ มันหมาดแล้ว ต้องแห้งสนิทเนาะไม่ใช่มันหมาดต้องแห้งสนิทครับผมตัวเปลี่ยนก็จะอยู่ตรง นี้นะครับผมนี่ ครับครับแล้วก็จะหมุนขึ้นนะครับหมุนขึ้น หมุนเข้ากำแพงนะครับหมุนเข้ากำแพงก็หมุนออกเนาะครับผมครับ ส่วนสปริงก็จะเป็นก้นนะครับผมหัวใส่ก้นก่อนนะครับแล้วก็ดันหัวเข้าครับผมเมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็ทดลองเครื่องนะครับผมเรื่องปกติครับ ว่าน้ำไหลไหม อ่าครับผมนี่คือไหลปกตินะครับผม ครับ ส่วนปุ่มบนก็ปุ่มเขียวเนาะครับผม ครับ ตัวนี้ปุ่มเดียวนะครับเปิดปิดปุ่มเดียวนะครับตัวนี้กดจนกว่าน้ำจะไหลนะครับ ค่อยปล่อยมือ อ่าครับ สามถึงห้านาทีนะครับก็ประมาณหนึ่งถังเนาะ ยี่สิบลิตรครับผมมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเขาก็จะตัดของเขาเอง แต่ถ้าวันไหนเราอยากหยุดก่อนแล้วก็กดอีกรอบครับ อ่ากดเสร็จแล้วก็ค่อยปล่อยมือนะครับ ครับกดเร็วไม่ได้นะครับครับผมตามระบบของเขาเนาะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับผมครับ